สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่องน้านิดคนเลี้ยงแมงนะคะ กลับมาพบเจอกันเป็นประจำนะคะ ในเรื่องของการเลี้ยงแมลงเนาะ ตอนนี้แชร์แนวทางการเลี้ยงนะคะ จากประสบการณ์ของน้านิดนะคะ แชร์การเลี้ยงตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงจับขายเลยนะ นะคะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจในอาชีพการเลี้ยงแมลงนะคะ มือใหม่ทั้งหลายแหล่เนาะ หากว่ามองยังไม่เห็นแนวทางนะคะ นะสามารถ ดูคลิปน้านิดนะ ประกอบกับการวางแผนนะคะ ในการลงทุนเลี้ยงแมลงได้เลยเนาะนะ หากว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามเข้าไปได้ที่ ช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook Fanpage นะคะ ชื่อเพจว่าน้านิดคนเลี้ยงแมงเนาะ แล้วก็ช่องทาง ไลน์นะคะนะ ตรงนี้จะเป็นลิงก์ ไลน์ แอดนะคะ นะ หรือว่าง่ายๆหน่อยนะคะ ในการแอดเพื่อนก็พิมพ์เป็นเบอร์โทรนะ นะฮะ เบอร์โทรน้านิดจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นั่นเองนะคะ หากว่าเมมเบอร์โทรมันจะเด้งเข้าไลน์เลยเนาะนะ ช่องทางการติดต่อมีสามช่องทางนะคะ หวังว่าจะสะดวกทุกๆช่องทางนะคะ แต่ละท่านนะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ ช่องทางไหนที่ตัวเองสะดวกและก็ถนัดนะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้นะ พอดีว่า มีหลายๆ มีหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ เข้ามาสอบถามกันเยอะเลยนะ ในเรื่องของการตัดเลือดชิดนะ นะ คลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการตัดเลือดชิดแล้วกันเนาะนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะตัดเลือดชิด หรือว่าเพื่อนบางคนยังยังไม่รู้ว่าเลือดชิดคืออะไร แล้วทำไมถึงต้องตัดนะ นะคะ นันนี้จะมีอยู่คลิปหนึ่งนะที่พูดถึงว่าการตัดเลือดชิดคืออะไร ทำไมเราถึงต้องตัดความสำคัญของการตัดเลือดชิดนะคะ จะมีอยู่เนาะ เพื่อนๆสามารถกลับไปดูคลิปนั้นประกอบได้นะคะ แล้วก็ดูคลิปนี้นะ นะคะ เราจะได้แนวทางในการ การตัดสายเลือดชิดเนาะ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ นะ ส่วนใหญ่คำถามที่เจอก็คือ นันนี้ตัดเลือดชิดน่ะ ตัดรุ่นรุ่นไหนนะ ควรตัดรุ่นไหนดี ตัดจำนวนเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เราจะมาพูดคุย เอาเป็นว่าเป็นแนวทางของน้านิดเองนะคะ เป็นแนวทางที่น้านิดวางแผนสำหรับฟาร์มของน้านิดเองที่จะทำการตัดเลือดชิดนะคะ น้านิดวางไว้สองแนวทางด้วยกันนะ นะ ที่จะทำการตัดนะคะ ถือว่าคลิปนี้น้านิดแชร์ แชร์ในเรื่องแนวทางการตัดเลือดชิดของน้านิดแล้วกันเนาะนะคะ ซึ่งตัดเลือดชิดมันคล้ายๆวิธีการเลี้ยงค่ะเพื่อนๆนะ แต่ละฟาร์มก็จะมีวิธีที่แตกต่างกันออกไปเนาะนะคะ นะ แนวทางที่หนึ่งที่น้านิดเลือกก็คือ เลือกมานะคะ เลือก พันธุ์จิ้งหรีด หรือว่าพันธุ์สดิ้งเองนะ นะคะ มาจากฟาร์ม หนึ่งมากกว่าหนึ่งฟาร์มได้นะคะ นำมาเลี้ยงแยกนะคะ แยกไว้อีกบ่อหนึ่งเพื่อทำการตัดเลือดชิดของรุ่นถัดไปนะคะ นะ ข้อดีของวิธีการแยกบ่อเลี้ยงก็คือลดในเรื่องของความเสี่ยงเนาะ เสี่ยงในเรื่องอะไร เสี่ยงในเรื่องว่าจิ้งหรีด จะเป็นโรคไหมนะ เราเลี้ยงแยกบ่อไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้ สามารถทำได้แนวทางที่หนึ่งนะคะ ก็คือเลี้ยงแยกบ่อนะ สามารถนำพันธุ์ไข่จากหลายๆฟาร์มนะคะ มาเลี้ยงรวมกันได้ในบ่อนี้นะนะคะ ซึ่ง ตัวเนี้ยข้อเสียมันก็มีนะ การตัดสายเลือดจะไม่ใช่รุ่นที่เราเลี้ยงนะ จะเป็นรุ่นที่สามนะคะ รุ่นถัดไปอีก ซึ่งค่อนข้างช้านะ นันนิดมองว่าค่อนข้างช้าสำหรับนันนิดเองเนาะ นะ เพราะว่ามันเริ่มตัวเล็กค่ะ อย่างเนี้ยในภาพจะเห็นเป็นนี่คือรุ่นที่สองของนันนิดนะ ซึ่งจริงๆควรจะตัดไปแล้ว นะคะ ตัดเลือดชิดรุ่นที่สองนะ สมมติถ้าในตัดเลือดชิดรุ่นที่สองที่เราเห็นก็คือจะเป็นการเลี้ยงรวม นะ มันน่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วพอรุ่นที่สามก็คือจะเป็นรุ่นที่ตัดเลือดชิดเรียบร้อยนะคะ แต่ทีเนี้ยนันนิด กลับเป็นว่า ไม่ได้เลือกตัดเลือดชิดรอบนี้นะ นี่เลือกตัดเลือดชิดเป็นรอบที่สาม มันก็เลยค่อนข้างช้า เพราะว่าการตัดเลือดชิดมันจะเสียเวลาไปหนึ่งรุ่นนะคะ ในการที่ เขายังไม่ทำการ ผสมพันธุ์กันนั่นเองเนาะ ซึ่งจะผสมพันธุ์กันแล้วตัดเลือดสายเลือดเรียบร้อยนะจะเป็นอีกรุ่นถัดไปนะฮะ อันนี้เลยมองว่ามันค่อนข้างช้านะในการตัดเลือดชิด หากเราเลือกตัดเป็นรุ่นที่สองเนาะนะคะ ให้เราเลือกตัดเป็น รุ่นต่อรุ่นเลยนะ นะคะ นี่คือแนวทางที่นี่จะทำก็คือการตัดเลือดชิดแบบรุ่นต่อรุ่นนะคะ สมมุติเนี่ยนนิดเลี้ยง เลี้ยงเป็นรุ่นที่หนึ่งเนี่ย นะคะ แล้วก็นนิดก็จะทำการ เอาพ่อแม่พันธุ์ มาตัดของรุ่นที่สองเลยนะ แล้วก็พอรุ่นที่สามก็คือจะเป็นการที่ตัดสายเลือดเรียบร้อยนะคะ ถึงจะไวเนาะ นะคะ ส่วนแนวทางที่สองนะ ตะกี้แนวทางที่หนึ่งก็คือการเลี้ยงเป็นบ่อรวมนะคะ อ๋อไม่ใช่สิ เป็นบ่อแยกเนาะ บ่อแยกแยกไว้ต่างหากเพื่อตัดรุ่นถัดไปนะ ทีนี้แนวทางที่สองจะเป็นการ เลี้ยงในเรื่องของเป็นบ่อรวม ก็คือเอาของ ฟาร์มแต่ละฟาร์มมารวมกับของเรานะคะ แล้วก็เลี้ยงณรุ่นนี้เลย เลี้ยงรวมกันเลยนะ ทำการผสมพันธุ์ไข่ ใส่ภาชนะเนี่ยค่ะ แล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะ แยกเป็นบ่อเป็นบ่อ เลี้ยงรวมกันเลยนะคะ ข้อดีก็คือจะตัดสายเลือดได้เร็วขึ้นนะ นะคะ ซึ่งจะตัดของรุ่นถัดไปนั่นเอง ซึ่งมันก็จะได้สายเลือดที่เด่นขึ้นนะคะ มันมันก็ไม่ได้ช้าเราด้วยนะ อย่างที่น้านิดบอกนะคะ หากว่าเรารอตัดรุ่นที่สอง พอเราตัดรุ่นที่สองนะ มันก็จะกลายเป็นรุ่นที่สามค่ะ เพราะว่ารุ่นที่สองเราตัดไม่ทัน พอรุ่นที่สามเราตัด เขาก็ยังไม่ตัดกันสมบูรณ์นะ มันอยู่ในขั้นตอนการเลี้ยงอยู่ เขาจะไปตัดในรุ่นที่สี่ค่ะ ซึ่งน้านิดมองว่าพอรุ่นที่สี่ตัวจะเล็กลงไปอีกนะ ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ค่ะ แมงมันตัวเล็กเนาะ ถ้าเกิดเราเอาไปขายมันเราก็รู้สึกว่ามันตัวเล็กอ่ะ มันไม่ดีพออะค่ะนะ แต่ว่าการเลี้ยงบ่อ รวมมันก็มีข้อเสียนะเพื่อนๆหนึ่งก็คือมันเสี่ยงนะคะ เสี่ยงที่จะเกิดโรคด้วยเนาะ นะเกิดโรคจากอะไรเกิดโรคจากบางที หนึ่งอาจจะเป็นมาจากสายพันธุ์เองนะสองจะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงเราด้วยนะคะสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆนะจะทำให้เป็นเหตุให้เกิดโรคได้นะซึ่งเสี่ยงเสี่ยงก็คือรอบที่เราเลี้ยงก็จะไม่ได้พ่อแม่พันธุ์เลย เราจะต้องทำการสั่งพ่อแม่พันธุ์มาจากที่อื่นอีกนะคะนี่คือการเสี่ยงเนาะเสี่ยงในการเกิดโรคเราจะทิ้งรุ่นนี้ไปเลยนะคะเราจะไม่ทำพันธุ์ต่อนะหากว่าเกิดอาการมีโรคขึ้นมานะคะเพื่อนๆนั่นคือสายพันธุ์อ่อนแอสายพันธุ์เริ่มไม่ดีเลี้ยงไปมันก็จะทำให้เราเสียเวลา นะคะตัวนี้หากว่าเราเลี้ยง เลี้ยงเพื่อตัดชิดแล้วเลี้ยงบ่อรวมค่อนข้างเสี่ยงนะนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกความเสี่ยงมันเกิดขึ้นหมดแหละ นะในการเลี้ยงแมลงอย่างที่น้านิดบอกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะฉะนั้นปัจจัยในการที่ทำให้เขามีชีวิตรอดมันค่อนข้างเยอะค่ะเพื่อนๆมันค่อนข้างเยอะมันไม่ค่อยมีอะไรตายตัวเนาะนะถามว่าวิธีป้องกันของเราคืออะไร ดูแลให้ดีที่สุดค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะอาดของบ่อเลี้ยงเอง นะความสะอาดของเรื่อง น้ำดื่มเองนะความสะอาดของเรื่องโรงเรือนเองนะคะโรงเรือนควรจะอยู่ในที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกเนาะแล้วช่วงนี้อากาศร้อนด้วยนะคะดูแลในเรื่องของความร้อนในบ่อการเกิดแก๊สในบ่อนะคะเป็นปัจจัยเสริมทุกอย่างเนาะ นะคะตัวเนี้ย อ่าขึ้นให้ดูนะตัดชิดบางคนถามว่าต้องต้องเอา ฟาร์มหนึ่ง มากกว่าฟาร์มหนึ่งได้ไหมนะนิดอย่างนี้นะ นะคะ ได้นะคะมากกว่าหนึ่งฟาร์มได้สองฟาร์มสามฟาร์มก็ได้ค่ะ นะได้หมดเลยนะแล้วแต่เราสะดวกนะคะ นะแต่ว่าอย่างน้อยต้องหนึ่งฟาร์มนะคะไม่ใช่ของเราโดดๆนะถ้าของเราโดดๆไม่เรียกว่าตัดชิดนะคะเพื่อนๆต้องเอาของเพื่อนคนอื่นมาผสมด้วยนะ นะคะซึ่ง การตัดชิดเนาะโดยธรรมชาตินะ ของสิ่งมีชีวิตนะคะอย่างเรามนุษย์เองนี่แหละนะเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตนะ ยีนเด่นต่างๆนะคะหากว่าเราจับคู่กันเนี่ย นะคะยีนเด่นน่ะจะถูกส่งต่อไปที่ลูกของเรานะคะนะ นี่สมมติเนาะผู้หญิงกับผู้ชายแต่งงานกันไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยสายเลือดแต่งงานกันนะคะแล้วก็มีลูกคลอดลูกออกมาลูกเราอ่ะจะได้ยีนเด่นของเราทั้งของเราทั้งของแฟนเราไปหมดเลยนะคะนะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะคะ เสร็จแล้ว ยีนด้อยมีไหมยีนด้อยมีนะคะแต่ยีนด้อยอ่ะยังไม่ส่งผลในรุ่นลูกไง จะไปส่งผลในรุ่นหลานซึ่งจะเป็นปัญหาในตอนที่ แมลงเราอะค่ะถ้าเราไม่ตัดชิดนะ สมมติเนาะเราเลี้ยงรุ่นที่หนึ่งก็คือเรา นะคะแล้วทีเนี้ยเราลองไข่มันจะเป็นรุ่นที่สองนะคะพอรุ่นที่สองก็คือรุ่นลูกแล้วนะนะคะรุ่นที่หนึ่งคือเรารุ่นที่สองคือลูกให้เปรียบเทียบอย่างนี้นะ นะคะฉะนั้นถ้าเราไม่ตัดชิดในรุ่นรุ่นของลูกเราพอรุ่นหลานนะคะ ยีนด้อยหมายถึงอะไรที่ไม่ดีทั้งหลายแหละมันจะไปตกสู่รุ่นหลานนะทำให้เกิดพันธุ์ที่ไม่แข็งแรงนะคะฉะนั้นนะน้านิดมองว่าเราควรที่จะตัดชิด รุ่นต่อรุ่นเลยนะคะ นะง่ายๆเลยสมมติรุ่นที่หนึ่งเราเลี้ยงละนะลองไข่ มันจะเป็นรุ่นที่สองนะคะพอรุ่นที่สองนี่แหละ พอเราลองไข่ให้เรามองหาเลยนะคะว่าเราจะสั่งฟาร์มไหนมาทำการตัดชิดแล้วก็นัดวันให้กันดีๆนะ นัดวันที่จะนัด ลองไข่กันนะคะนะระบุเพื่อนหน่อยก็ดีนะคะว่าเราจะเอาไปตัดชิดเพื่อนจะรู้นะคะแล้วก็จะได้นัดวันเวลาในการลองไข่ให้ตรงกันนะเพื่อที่จะได้แตกตัวฟักตัวในวันเดียวกันนะคะตัวนี้สำคัญเลยนะนะคะเวลาในการลองไข่ ต้องตรงกันนะนัดกันดีๆนะคะ นำมาตัดชิดให้ตัดชิดในรุ่นของลูกนี่แหละ อย่าไปรอตัดชิดในรุ่นของหลานนะคะ นะตามคลิปน้านิดน่ะน้านิดจะตัดชิดในรุ่นของหลานนะซึ่งน้านิดมองว่ามันช้าไปไงคะ นะควรที่จะตัดชิดในรุ่นของลูกเนาะตัวนี้ไม่งงนะเพื่อนๆนะ นะคะรุ่นแรกให้นับเป็นเรานะรุ่นแรกให้นับเป็นเรา รุ่นที่สองให้นับเป็นลูกเรานะคะ นะพอรุ่นที่สามจะเป็นรุ่นของหลานเราละนะคะให้นับแบบนี้จะได้ไม่งงเนาะ นะซึ่งน้านิดให้ตัดชิดนะน้านิดแนะนำว่าตัดชิดในรุ่นของลูกก็คือรุ่นที่สองนะคะเพื่อที่รุ่นที่สาม จะได้ใส่เลือดที่ตัดชิดเรียบร้อยนะมันจะได้ไม่เป็นยีนด้อย นะคะจะได้พันธุ์ที่แข็งแรงเนาะ ส่งต่อพันธุ์ที่แข็งแรงไปนะคะนะหวังว่าเพื่อนๆจะไม่งงนะหากว่างงก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะบางทีน้านิดอาจจะอธิบาย เข้าใจยากนะบางทีอาจจะอธิบายเข้าใจบ้างแต่ถ้าเข้าใจโอเคเข้าใจได้แล้วก็โอเคนะคะ นะ ประมาณนี้นะนะคะเพื่อนๆสำหรับคนที่เรียนรู้ในเรื่องของ เกี่ยวกับด้านการแพทย์สิ่งมีชีวิตอะไรเกี่ยวกับชีวะอะไรต่างๆน่าน่าจะเข้าใจง่ายขึ้นนะคะในการระบบสืบพันธุ์อะไรต่างๆเนาะนะซึ่งอันนี้ก็ได้ความรู้มานิดนึงนะคะอาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างก็ต้องขออภัยผู้รู้ด้วยนะคะนะสามารถแก้ไขให้น้านิดได้นะคะแต่ในความเข้าใจของน้านิดก็คือว่า แมลงอ่ะเราควรจะตัดรุ่นลูกนะเพื่อที่จะให้สายเลือด ชิดนะตัดกันเรียบร้อยที่รุ่นที่สามเลยนะตามคลิปน้านิดน่ะจะตัดเป็นรุ่นหลานนะคะน้านิดมองว่ามันช้าแล้วก็ตัวเล็กลงมากนะทำให้เสียเวลาแทนที่เราจะได้พันธุ์ที่ดีแล้วก็แข็งแรงเลี้ยงต่อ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 ไปนะนะคะแล้วอีกอย่างตัดชิดมันไม่ได้ใช้ต้นทุนเราเยอะนะคะเพื่อนๆนะเราใช้แค่ไม่กี่ขันนะคะเพื่อมาปนกับของเราแล้วก็ส่วนใหญ่น้านิดจะเลือกมากกว่ามากกว่าสองฟาร์มนะคะ นะอย่างน้อยก็ต้องสองฟาร์มนะเลือกมาแล้วก็ทำการผสม ในกระมังในชามเราเนี่ยค่ะภาชนะใหญ่ๆเทไข่ของเราลงเทของเพื่อนฟาร์มที่หนึ่งลงเทของเพื่อนฟาร์มที่สองลงแล้วก็ทำการผสมกันคลุกเคล้าให้เข้ากันนะแล้วก็แบ่งสมมติอันนี้มีสี่บ่ออันนี้ก็แบ่งเป็นสี่ถุงแล้วก็ใส่บ่อละถุงไปเลยนะคะ นะพอรอบหน้าก็คือจะเป็นตัดสายเลือดเรียบร้อย นะจะเป็นแนวทางแบบนี้ นะคะนะย้ำอีกทีนะ วิธีการตัดเลือดชิดนะคะหนึ่งก็คือเลี้ยงแยกเพื่อรอตัดรอบหน้าซึ่งช้าหน่อยข้อดีก็คือลดเลยเรื่องของความเสี่ยงนะ แล้วก็ข้อที่สองเลี้ยงรวมไปเลยนะคะข้อดีก็คือตัดเลือดชิดได้เร็วขึ้นแต่ว่าก็เสี่ยงเหมือนกันเนาะนะคะตอนนี้เพื่อนๆสามารถไปเลือกแนวทางที่ตัวเองคิดหนัก เลยนะคิดให้หนักทบทวนให้ดีนะคะเลือกได้เลยนะ แล้วก็สามารถเลือกมากกว่าหนึ่งฟาร์มได้นะคะ ใช้ สองสาม ฟาร์มก็ได้นะคะแต่ว่าเน้นย้ำก็คือให้นัดเวลากันดีๆนะสมมติ อันนี้จะลองไข่วันเสาร์ตอนเย็นนะอันนี้ก็จะบอกเพื่อนๆว่าวันเสาร์ตอนเย็นนะคะแล้วเช้าเก็บออก นี่นี่ก็คือประมาณนี้นะคะระยะเวลาไม่ห่างกันมากเนาะนะจะได้ฟักตัววันเดียวกันได้นะคะโอเคหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะสามารถสอบถามเข้าไปตามช่องทางที่นันนี่ทิ้งไว้ให้นะคะแล้วก็ลิงก์อ่าลิงก์แฟนเพจลิงก์อ่าของไลน์เองเดี๋ยวทิ้งไว้ตรงใต้คลิปเนาะคำถามอะไรต่างๆหากสะดวกก็ทิ้งไว้ใต้คลิปได้นะคะเดี๋ยวจะเข้ามาตอบให้นะคะอาจตอบช้าแต่ตอบทุกข้อความแน่นอนนะคะนะสำหรับคลิปนี้ อธิบายกันแบบไวนะอธิบายกันไปเร็วเลยนะคะโอเคพบกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ